ยกจากหลังมาให้แล้วก็เป็นแต้ม ขึ้นนำสามศูนย์นะ เราจะกลับไปเป็นชัยนาทได้เสิร์ฟ ณัฐพลโยนให้อดิศรเสิร์ฟตรงนี้น่าน่าจะหลุดฮะ น่าจะหลุดออกหลังครับเป็นแต้มของทางลพบุรีฮะ ไล่มาหนึ่งต่อหนึ่งต่อสามคะแนนครับ ก็อย่างว่าครับความชรามาเยือนที่ความหนักหรือว่าความคล่องแคล่วว่องไวมันก็ลดลงไปครับทั้งสราวุธอินเล็กสุริยันเปชาและก็ธินกรพันเทศนะอาครับธินกรเปิดดี สุริยันเปชานยกให้ธินกรตัวสอดใต้ลูกนี้เป็นแต้ม คุณแกนี่ยังเหมือนสมัยหนุ่มๆเลยนะฮะสำหรับธินกร ไม่รู้ที่ผ่านมาเคยอ้วนหรือเปล่า เรามาเป็นสามต่อสองนะครับลพบุรี ชัยนาทเสิร์ฟก็ไม่ได้คะแนนเหมือนกันครับอดิศร อดิศรเสิร์ฟหลังเท้ามาลูกนี้ก็ติดตาข่าย คือเสิร์ฟเอาข้ามเนี่ยสราวุธอิเล็กน่าจะเสิร์ฟได้ดีกว่าแล้วก็เพียงแต่ว่า ความหนักหน่วงความรุนแรง จากเท้าของสราวุธอิเล็กมันไม่มีเท่านั้นเองครับ สามคะแนนเท่ากันครับ เมื่อในอดีตนี่ถือว่าเป็นตอนเสิร์ฟที่คู่ต่อสู้อ่านจังหวะเท้ายากเหมือนกันนะสราวุธอิเล็ก อ่าติดบล็อกของธินกรแต่ว่าออกครับ เป็นคนที่เสิร์ฟได้หลากหลายนะครับสราวุธอิเล็ก สามต่อสี่ฮะ ลพบุรียังตามอยู่สราวุธเสิร์ฟมาคราวนี้หลุดไปเยอะฮะ หลุดเยอะเลยครับสราวุธอิเล็กขณะนี้ เสิร์ฟสองครั้งไม่ได้แต้มฮะ ในชุดนี้ รวมกับชุดที่แล้วก็คือ ห้าคะแนนไปแล้วครับที่เสิร์ฟแล้วไม่ได้แต้มฮะ สามต่อห้าอืมลูกปั่นหยอดเป็นลูกเก่งแต่ว่าโดนหนาไปหน่อยครับอาครับมาห่างตะข่ายนิดนึงครับแต่ว่าขึ้นทำได้ดีครับณัฐพล ตัวเสิร์ฟแต่ลูกได้จังหวะเป๊ะเลยฮะ โอ้โห หกแต้มฮะที่ได้เสิร์ฟปรากฏว่าสราวุธอิเล็กเสิร์ฟลำเปลี่ยนให้เป็นคะแนนของทางลพบุรีไม่ได้เลยฮะ ก็อยู่ที่ลูกเสิร์ฟของอดิศรฤทธิ์พวงเลยครับ ว่าเสิร์ฟแล้วมันจะเป็นแต้มนี่หว่าถ้าเสิร์ฟแล้วได้แต้มก็ ขึ้นนำเลยอาครับเนี่ยครับ เสิร์ฟหลังเท้าถ้าโยนเข้าจุดก็มีมีโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับ แบบนี้นี่ถือว่าชัยนาทได้เปรียบแล้วฮะ นำเจ็ดต่อสามครับ ดีสุดของลพบุรีพอหมดเกมเสิร์ฟชุดนี้ก็คือ ไล่มาเป็นห้าคะแนนฮะ อาครับสุริยันเปชานยกให้ธินกรขึ้นฟาดตรงนี้แม่ ดักถูกแต่ว่า เปิดลูกเล่นไม่ได้ครับอดิศร ลพบุรีไล่มาเป็นสี่ต่อเจ็ด นี่ครับคือเสิร์ฟชุดนี้ของชัยนาทนั้น พอเสิร์ฟได้แต้มแล้วนี่ทำให้ทีมนั้นได้เปรียบเยอะครับ เจ็ดต่อสี่ จบชุดนี้ยังไงก็ นำแน่ๆอย่างน้อยสองคะแนนแต่ถ้าได้ลูกนี้ก็นำเป็นสามเลยครับ เป็นสี่ฮะ เป็นแปดต่อสี่ฮะ โอ้ กำไรอื้อฮะ เสิร์ฟแล้วได้มาสองคะแนนนะครับสำหรับชัยนาท โอ้แล้วจะซื้อบล็อกก็ลำบากครับ เนี่ยครับต้องต้องเปลี่ยนเอาสราวุธอิเล็กไปพักบ้างครับ เอาต่อศักดิ์คอนบุงลงมาครับ ต้องเอาหนักๆมาสู้บ้างฮะ เพราะสรวุฒิอิเล็กนั้นเสิร์ฟ ข้ามจริงแต่ว่าเป็นการเสิร์ฟเล่นทางครับ แม่ก็ยังเสิร์ฟไม่ได้ครับต่อศักดิ์ เก้าต่อสี่ครับ เริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วนะ ยกเท้าเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับต่อศักดิ์ อ้าวพลิกตะข่ายไปแต่ว่ายังเปิดได้ครับเล่นเองแล้วครับ ณัฐพลอ้าวสุริยเปชานจังหวะนี้ต้องแก้ไขไปครับธินกร แล้วโอ้โหไม่มีบล็อกครับเรียบร้อยฮะ ณัฐพลแก้วจินดาครับ ขึ้นเตะสบายเลยฮะ มาเซตนี้สงสัย จบเร็วกว่าเซตที่แล้วฮะ สิบต่อสี่คะแนนนะ ยกเว้นจะเสิร์ฟได้ดีมากๆจริงๆครับต่อศักดิ์ อาก็ยังเปิดได้ครับณัฐพลหลุดไปไกลไปหน่อย แก้ไขกลับมาลูกนี้ก็ถือว่าเยี่ยมครับซันแบ็คครับ เยี่ยมมากครับ ณัฐพลแก้วจินดา โอ้โหแล้วชุดนี้ของลพบุรีก็ไม่ได้แต้มเลยนะ ยังเสิร์ฟไม่ได้คะแนนครับสำหรับลพบุรี